ค่ะสวัสดีจ้าพวกเธอ วันนี้นะจ้าเราอยู่กันที่ ไอดีโอ พระราม 9-อโศกกันอีกแล้วจ้า โครงการนี้นะจ๊ะอยู่ 450 เมตรจาก MRT พระราม 9นะเดินสบายๆข้ามมาเลยจ้า อันนี้นะจ๊ะก็จะเป็นสระว่ายน้ำดู เธอก็จะมีเครื่องฟิตเนสเบาๆออกกำลังกายที่สระว่ายน้ำนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็น สนามบาสพอมาเดินดูกันในห้องนะจ๊ะอันนี้เป็นห้องสตูดิโอ 25.50 ตารางเมตรนะ เดินเข้ามาก็ห้องเธอดูห้องเธอดูความสูงของห้องนะจ๊ะ ห้องฉันก็ยืนได้อยู่ เปิดเข้ามานะจ๊ะก็จะเจอเป็นครัวเลย ก็จะมี เคาน์เตอร์วางไว้กว้างๆเลยนะจ๊ะมีเตาไฟฟ้าเครื่องดูดควันมาให้ครบนะจ๊ะ เลี้ยวมาทางด้านนี้นะจ๊ะก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำกว้างอยู่นะจ๊ะตรงนี้ ก็จะมีบานสไลด์ให้มานะแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนนะจ๊ะ เธอดูนะ อ่ะ ต่อมา living room จ้ะ living room แล้วก็ตรงนี้ก็คืออะไรตู้เสื้อผ้าตรงนี้เขา built-in มาให้นะเป็นสี่บานเลยจ้าแบบเปิดเปิดมาให้เลยห้องกว้างๆนะจ๊ะสามารถแบ่งพื้นที่ไว้สำหรับวางโซฟาสำหรับสองที่นั่งได้แบบนี้ แล้วก็วางที่นอน5 ฟุตได้ ก็จะแบ่งแยกโซนกันได้อย่างชัดเจน ก็ไม่แย่นะสำหรับห้องสตูดิโอตรงนี้ จัดมุมทำงานเก๋ๆก็ได้ตรงนี้ ราคาตรงนี้เลยจ้ะ 3.39 ล้านบาทฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน ห้องสวยพร้อมอยู่ ติดต่อได้เลยจ้าที่ The Agent นะจ๊ะจุ๊บๆ